รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Voice Kids สนับสนุนโดย
อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป ชีวิตนี้เรามีเวลา กันแค่ไหนก็เคยได้ยินในคน ประมาณเอาไว้ ว่ายิ่งดี ก็แค่20,000 วัน ไม่ต้องนับกันให้ชัดๆก็พอที่จะรู้ วันเวลาที่เราต่างมีอยู่บนโลกนั้น มัน ไม่ได้มากมาย
เพราะวันนี้จะถูกใช้ไปอีกหนึ่งวันกับชีวิตที่แสนสั้น ไม่ได้ยืดยาวทั้งที่รู้ว่าเรา กันแค่เพียงชั่วคราวอีกไม่นานก็คงต้องลาจากไป
อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป อยู่ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง
เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม
เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้อง ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กันยังไง เพื่อให้กับตัวเองคนเดียวทุกวันหรือจะแบ่งปันให้คนอื่นบ้างไหม เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจากไป เพื่อเราจะไม่ต้องมาเสียดายเวลาที่ต้องจาก ไป
และนี่คือโชว์พิเศษนะครับจากโค้ชทั้ง 4 ของเรานะครับ พร้อมกับเพลงที่มีความหมายดีๆนะครับ 20,000 นะครับ ซึ่งแต่งโดยโค้ชสแตมอภิวัฒน์นะครับ เนื้อเพลงบอกถึงวันเวลาที่เราจะยืนอยู่บนโลกนี้มีเพียงแค่ประมาณ 20,000 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นทำดีกับคนที่คุณรักและตัวคุณเองหรือยังครับ ถ้ายังไม่ทำรีบทำนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแสดงสด รอบ Final นะครับ กับ The Voice Kids เสียงจริงตัวจริงรุ่นเด็กครับ ถ่ายทอดสดจาก Center Point Studio
ตลอด 8 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกว่าน้องๆ ได้แสดงความสามารถให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ แต่ว่าแน่นอนค่ะเบื้องหลังความสำเร็จนะคะ แล้วก็การลำบากใจทุกครั้งที่ต้องตัดสินก็คือโค้ชของพวกเขาค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงรอบสุดท้ายแล้ว โค้ชปารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นแทนเขานะคะ แต่ว่าก็คิดว่าด้วยหัวใจที่เป็นนักสู้ของทุกๆคนนะคะ ก็จะทำให้ผ่านวันนี้ไปได้ดีค่ะ
ครับขอบคุณครับโค้ชปานครับ โค้ชซันนี่แหละครับ
ที่จริงตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นแทนน้องๆนะคะ เพราะว่าที่จริงก็ตัวเล็กมากนะคะ แล้วก็ต้องยืนบนเวทีใหญ่ๆขนาดนี้ แต่ซันนี่ว่า ไม่น่าพลาดนะคะ แล้วก็เด็กเก่งมากจริงๆ เด็กปัจจุบันนี้เก่งมากต้องยอมรับค่ะ
ครับผมขอบคุณครับโค้ชซันนี่ครับ
ค่ะ โค้ชสุเมธและโค้ชปังล่ะคะ
เดี๋ยว
ไม่มีไมค์ครับ
ค่ะ
ครับ
คือจะก้มลงไปขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จริง ๆ อยากจะพูดไมค์ของซานีมากเลย
ลองดูไหมคะลองดู
ลองดูไหมฮะลองดูไหมฮะคุณ
ไม่เป็นไรไม่ดีครับผม
ครับ
อยากจะบอกว่าน้องๆทั้ง 6 คนเนี่ยนะครับ
อืม
เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทีมซานีทีมปานทีมสุเมธเดอะปังเนี่ยนะครับ
ดูบัง
เก่งทุกคน ขอเสียงปรบมือให้กับ The Voice ทั้ง 6 คนด้วยครับ
6 คนนะครับ และโค้ชสุเมธล่ะครับ
ก็ โค้ชร้องผิดเมื่อกี้ ลูกทีมคงไม่ผิดด้วยแน่นอนฮะมั่นใจในลูกทีมครับผมทั้งสองคนครับผม
และแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขอถามอีกนิดนึงนะครับโค้ชปานครับ วันนี้จะหนักใจในการให้คะแนนกับน้องๆไหมครับ
ก็มาวันนี้สำหรับโค้ชปันว่าไม่หนักใจละปันว่าจริงๆแล้ววันนี้ภาระทั้งหมดจะอยู่ที่เด็ก ซึ่งอย่าบอกว่าเราไม่ได้โยนภาระแต่ว่ามันเป็นวิถีของเขาที่เขาจะต้องรับ วันนี้จริงๆแล้วเราสบายใจเพราะเราได้ถ่ายทอดวิทยายุทธให้ท่านหมดแล้ว
ครับผมขอบคุณครับ และโค้ชซันนี่ล่ะครับ
ก็ที่จริง ลำบากใจนะคะ6คนเนี่ยคนละสไตล์หมดเลยแล้วเก่งคนละแบบนะคะแต่ว่าวันนี้ก็อย่างที่พี่ปานบอกอะค่ะว่าสุดแท้แต่ทุกๆคน ที่จะสนับสนุนเขายังไงนะคะจะไปทางไหนก็รอดูกันอีกทีค่ะ
ครับผมเอาละครับกลับมาที่โค้ชสุเมธแอนด์เดอะปังอีกครับ หนักใจไหมครับวันนี้
คราวที่แล้วจี้มาที่หัวจำได้ ครับผม ต้องบอกว่าวันนี้ไม่หนักใจแล้วนะครับ เราเห็นมาแล้วนะครับเพราะว่าน้องๆทั้ง 6 คนเนี่ย มีคุณภาพแตกต่างกันออกไป วันนี้ขึ้นอยู่กับดวงชะตาฟ้าดิน แล้วก็เมตตาของพวกท่านแล้วล่ะครับ ที่อยากให้ใครชอบใครก็ต้องโหวตเข้ามาครับ
ครับผมขอบคุณครับโค้ชสุเมธ สักหน่อยไหมฮะ
สักหน่อยฮะก็คือจริงๆแล้ว ผมฟังของทุกคนนะฮะก็ผ่านความตั้งใจกันมานานมากทีนี้จริงๆแล้วความตั้งใจขนาดนี้แค่คุณหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและกดเบอร์โทรแค่นั้นเองไม่เหนื่อยเลยนะฮะกับน้องๆเทียบกับน้องๆที่เขาเหนื่อยกันมาถึง8สัปดาห์นะครับขอความเมตตาด้วยครับผม
ครับผมและนี่คือโค้ชทั้ง 4 ท่านของเราครับ และการแข่งขันในวันนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินนะครับว่าใครจะได้เป็น The Voice Kids คนที่ 2 ของประเทศไทยนะครับแต่ตอนนี้นะครับไปชมกติกาและก็วิธีการโหวตกันก่อนครับ
ตลอด 8 สัปดาห์ของการแข่งขันที่ผ่านมา มีน้องๆจากทั่วประเทศ เดินทางมาเพื่อพิสูจน์ความสามารถบนเวที The Voice Kids กันอย่างมากมาย จากรอบ Blind Audition สู่รอบ Battle ขับเคี่ยวโชว์ความสามารถและความสดใส จนเหลือเพียง 6 คนสุดท้ายที่จะต้องแข่งขันกันต่อด้วยพลังเสียงในรอบ final โดยกติกาในรอบนี้จะแบ่งเป็น 2 ช่วง ในรอบ semi-final น้องๆทั้งสองคนของแต่ละทีมจะต้องร้องเพลงเพื่อเรียกคะแนนจากโค้ชและคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้าน โดยในการโหวตจะทำได้เฉพาะช่วงเวลาการแข่งขันของแต่ละทีมเท่านั้น การโหวตจะสิ้นสุดลงเมื่อจบโฆษณาตัวสุดท้าย และจะประกาศผลในช่วงต่อไป ผู้ที่ได้คะแนนรวมมากที่สุดของแต่ละทีมจะได้ผ่านเข้าสู่รอบ final ในรอบ final ระบบจะทำการเริ่มต้นการโหวตใหม่อีกครั้ง น้องๆทั้ง 3 คนจะต้องออกมาร้องเพลงอีกคนละ1เพลง โดยจะมีการรวมคะแนนโหวตจากผู้ชมทางบ้านในรอบแรก และรอบสุดท้ายเข้าด้วยกัน ผู้ที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุด จะได้เป็นแชมป์ The Voice Kids ซีซั่น2ของประเทศไทย โดย The Voice Kids จะได้รับทุนการศึกษา 1 ล้านบาท จากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และมีโอกาสเซ็นสัญญากับค่ายเพลงคุณภาพ
น้องๆทั้ง 6 คนนะคะ จะมีรหัสประจำตัวค่ะ เพื่อให้คุณผู้ชมได้ร่วมกันโหวตนะคะ เพื่อตัดสินค่ะว่าใครจะได้เป็น The Voice Kids คนที่ 2 ของประเทศไทยค่ะ
โดยผมนะครับจะเริ่มประกาศเริ่มต้นการโหวตนะครับก่อนเข้าการแข่งขันในแต่ละทีมนะครับแล้วก็จะสิ้นสุดการโหวตทันทีหลังจากจบโฆษณาตัวสุดท้ายก่อนเข้ารายการในช่วงหน้านะครับขอย้ำนะครับท่านผู้ชมมีเวลาในการโหวตตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขันจนกระทั่งจบโฆษณาตัวสุดท้ายก่อนเข้ารายการช่วงหน้าครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคะแนนโหวตของคุณผู้ชมสำคัญมาก ๆ นะคะ ตอนนี้อดใจรอสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกับ The Voice Kids ในรอบ semi-final ค่ะ